โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ น้องแพทกับคุณแม่จะพาทำข้าวเบอะจ้าข้าวเบอะยอดฟักทองใส่เนื้อหมูนะคะ ต้องมีหลายคนสงสัยแน่ๆเลยนะคะ ว่าทำไมหน้าตาเหมือนข้าวต้ม แต่คนบนดอยเขาเรียกว่าข้าวเบอะค่ะ น้องแพทจะบอกว่าแกงข้าวเบอะนะคะ เป็นกับข้าวหลักของชนเผ่ากะเหรี่ยงเราเลยจ้าเวลาแกงข้าวเบอะนะคะ หรือว่าจะใส่แค่ผักก็ได้ หรือจะเพิ่มหมูก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ละคนเลยจ้าเมนูแบบนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือตะไคร้ต้นนะคะ วันนี้น้องแพทจะใส่พริกสดนะเพราะคุณแม่บอกว่ามันจะหอมกว่าพริกแห้งจ้าแล้วตอนนี้ก็ใส่ผักใส่เนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวก็เริ่มเละแล้วตะไคร้ต้นกับพริกสดก็ตามได้ที่แล้วจะใส่ลงไปเลย เวลาแกงข้าวเบอะนะคะ ต้องหมั่นคนมากๆเลยค่ะ ทุกคนถ้าไม่คนนะคะข้าวติดหม้อจ้าส่วนนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของข้าวโพดนะคะ ทุกคนเป็นข้าวสีม่วงหมดเลย ที่ตากไว้แบบนี้ทั้งหมดนี่คือยังไม่แห้งนะคะ ต้องตากอีกสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ ถึงจะเอามาปลูกได้ เวลาเอาไปต้มเม็ดอวบอิ่มมากๆเลยนะคะ เป็นข้าวโพดเหนียวนะคะ ไม่แข็งจ้านอกเรื่องพูดถึงข้าวโพดได้แป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้กับข้าวเราก็ได้แล้วจ้าและนี่ก็คือหน้าตาแกงข้าวเบอะจ้าทุกคนใส่ผักชีอีกสักหน่อยนะคะไหนๆกับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักข้าวใส่ถาดกันเลยถาดนี้นะคะ บ้านน้องแพทจะเรียกว่าเซอร์บีจ้าเป็นถาดเอาไว้สำหรับกินข้าวนะคะ เวลากินข้าวนะคะ เราก็จะเอาข้าวไว้รอบๆจ้าทุกคนตรงกลางเราก็จะเว้นที่ให้กับข้าวจ้าแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนถ้ามี2เมนูสามารถไว้ด้านข้างได้นะคะทานข้าวกันมื้อเช้าเช้าไปหน่อยนะคะ ล่าสุดฟีฟ่าบอกว่ายังเย็นอยู่เลยน้องแพทจะบอกว่าเย็นก็ต้องทานข้าวนะคะ เพราะว่าสายแล้วสายสำหรับของฟีฟ่านะคะ ปกติหลานจะไปโรงเรียน7 โมงจ้าถ้าไปช้ากว่านั้นเพื่อนๆไม่รอแล้วนะคะ เพื่อนๆจะไปกันก่อนเลย เด็กๆบนดอยไปโรงเรียนกันแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อที่ไปถึงจะได้ทำเวรทำความสะอาดโรงเรียนก่อนเข้าแถวจ้าโรงเรียนจะได้สะอาดน่าอยู่นะคะกินข้าวไปกินข้าวมาทุกคนนอกเรื่องแล้ว <laughs> ฟีฟ่ายังตัวอยู่บ้านอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเช้าๆจริงๆหลานชายไม่ค่อยหิวนะคะ แต่น้องแพทจะให้กินทุกวันเลยจ้าเพื่อที่ไปโรงเรียนสายๆจะได้ไม่หิวนะคะแกงข้าวเบอะฝีมือคุณแม่น้องแพทช่วยคุณแม่ด้วยนะ ทุกคนบอกเลยอร่อยเติมถ้วยที่2กันจ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ทุกคนอร่อยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละการทำกับข้าวก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำอร่อย แต่คุณแม่น้องแพทยกนิ้วให้เลยเด้อเจ้าประจำจ้าทุกคนกินข้าวทีไรนะคะ ลุกเป็นคนสุดท้ายตลอดเลย ตอนนี้ก็นั่งคนเดียวนะคะ มาทุกคนมีใครสนใจมาทานข้าวกับน้องแพทไหมคะ